เป็นแบบเป็นอะไรโกงเลยโกงเลยครับเรียบร้อยเลยนี่คือยังไงพี่น้องก็ได้ก็เอามูลนิธิที่จะโรงเรียนมูลนิธินี้ครับเพราะไม่งั้นคนจนไปไม่เจอลำบากมันเลย
ถ้ากินน้ำเตเรียนต้องวิเชียรบ้านทุ่ง วิเชียรบ้านทุ่ง อืมแม่เอ้ยน้องเอ้ยวิเชียรบ้านทุ่ง วิเชียรบ้านทุ่ง
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาชมการปั้น การปั้นรูปบุคคลที่ที่สำคัญ โปรแกรมทางคอมพิวเตอร์นะครับปั้นด้วย ปูนผสมใยแก้วผสมด้วยเรซินนะครับซึ่งเป็น สถาปัตยกรรมที่ล้ำหน้า ด้วยการนำเทคโนโลยี นะครับโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์มาสแกนแล้วเอาไปปั้นเป็นรูปหุ่นที่เหมือนจริง ที่สุดแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น อาจารย์ทวีพลายด้วงและทีมงานก็ได้สร้างสรรค์ผลงานมาเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับของ คนในวงการการปั้นเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้ไปชมรูปปั้นพร้อมๆกันนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับหนังน้องเดี่ยวลูกทุ่งวัฒนธรรมก็สนใจที่จะปั้นรูป นะครับด้วยการสแกนคอมพิวเตอร์และก็ปั้นเป็นหุ่น รูปหนังตะลุงไม่ว่าจะเป็นตาเปียกหรือรูปฤาษีหรือรูปหนังตะลุงตลกอะไรต่างๆนะครับซึ่งหนังน้องเดียวก็สนใจอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันครับ
ตั้งตั้งโน่นอยู่ ตั้งตรงเลยครับฮะตั้งตรง นี่เป็นแบบเป็นอะไรโกงเลยโกงเลยครับเรียบร้อยเลยนี่คือยังไม่เขาจะไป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 ปูนใช่ไหม
น้ำสแกนทางยูวีนะ ทีนี้ก็ถ้าโปรแกรมแก้คมโปรแกรมคมขึ้นมาหุ้มด้วย น้ำยานิดนึงไงตัวเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ใส่ปูนแต่ว่าห้ามห้ามเป็นหมดนะ
อืม
แต่ถ้าว่าเราจะทำให้มันให้มันถูกวันเนี้ยคือตั้งปูนเนี่ยอันนี้
นี่มานิอ่า
อ๋อ
ชาวมานิ
ที่
นี่หรือว่าชาไก่
อ่า
ใส่ใส่ใส่
ไข่กระสูนะคะซึ่งเนี้ย เนี้ยเหมือนกันนี่คือคือเป็นห้าแกะ
อันนี้ อย่างเรียบร้อยนี่นะ
ค่ะ
อืม
เขียนโปรแกรมมาเลยแต่สแกนมาจากมันมีตัวจริง
อืม
อันนี้เป็นปูนหรือเรซินหรือ
นี่นี่หุ้มปูน
ปูนปูนแต่ว่าในพวกเนี้ย
ปูน ค่ะเนี่ยเนี่ยปูนนี่ให้ทำปูน
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นรูปปั้นนะครับ เหมือนคนจริงๆเลย นี่คือผลงานศิลปะ ของอาจารย์ทวีพลายด้วงนะครับ
ผมต้องการทำตัวนั่งตะลุงเหรอพี่
อืม
วายให้เป็นถูกรูปเลย
ครับ
ที่บางขั้นไม่จะทำในที่ดินเองนะ
ครับ
ทำในที่ดินสาธารณะคือว่าแต่ถ้าย่อยทำเราไม่มีตังค์มา
ครับ
ทำเองกันพี่ทำทุนเองกัน
อืม
คนมาผูกแก๊สมาจากโน้นนั้นมาจากลำทับมาจากโน้นคนที่ก็จะมาไหว้พระธาตุเมืองนครมาไหว้พระตันใจ ก็ได้แหวไปตรงนั้นก่อน อย่าลืมว่าตาพลานนี่ไหมรูปเดียวนี่คนไปไหว้เต็มหมดตาเคยรูปเดียวนี่ ซึ่งรูปนั่งโรนี่ต่างตาเตียงตานุยตาตองตาแก้วตาตาหรือตีนเต็มหมด ซึ่งเราเขียนไว้เลยว่ารูปนี้แก่บนในร้อย คนก็จะได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็มาแก้เองก็แล้ว ทีหลัง ทำถูกตั้งเตียนไว้ก็ไหว้เลย
ใช่ใช่ ต่อไปจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วคนได้มา
อันนี้นี่เป็นไรหลังมันนี่เหมือนกันเหรอ
อันนี้นอนนะ
อันนี้ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวผมว่าคนนอนแล้วนู่นแหละเดี๋ยวผม
แบบแบบแบบช่วงอันนี้อันนี้ไม่อันนี้แบบปุ่มอย่างเดียวแต่อันนี้จะมีปูนอยู่ด้วยมีใหญ่แก้วอยู่ด้วย
ปูนใหญ่แก้ว
เนี้ยที่ทำนั่งตะลุงไอเดียว
นี่เมื่อเลย
แล้วอันนี้
มันจะ
แต่ยังไม่เคลือบเลยที่
อันนี้ไม่เคลือบที่
แต่ข้างในเป็นปุ่มแต่ข้างหน้าข้างนอกเป็นปูน
ซึ่งเวลาเคลือบนี่เคลือบไปได้ยัง
เอ่อ ไม่ละชวนแต่โรยใส่เดเดไอไอใหญ่แก้ว ในปูนนะ
ครับ
พอเรารองพื้นนะพอเป็นปูนปั๊บเออพอเป็นนะปูนปั๊บปืนแรกคือน้ำปูนน้ำกาวเอ่อชั้นที่สองคืออ่าใหญ่แก้วใหญ่แก้วนี่ตัวแข็งแรง
อ่า
พอใหญ่แก้วเสร็จแล้วจึงมาน้ำปูนจึงมาแต่งผิวซึ่งเคลือบเราเคลือบปกติไปเคลือบปกติแต่ว่าไอ้ใหญ่แก้วทำไมตัวนี้แข็งแรง
อืม
นี่ใช่ใหญ่แก้วเลยเนี่ย
อันนี้ใช่ใหญ่แก้วเลย
อ๋อ ใช่เลย
มันต่างกับโฟมนี้อันนี้โฟมโฟมไม่ไม่ได้บีบไปแล้วลงเราไม่ได้ใช่ใหญ่แก้ว
อืม
ซึ่งมันของเดียวนี่เราจะทำอันนี้
ซึ่งทีนี้คือข้างน้องนี่คือมันนี้อยู่เลย
อ่าเป็นแบบนี้เลย
ครับ
อ่าแต่ยังไม่เคลือบยังอันนี้ไม่เคลือบที่นะ
คือเคลือบเวลใช่ไหม
อีเวลก็ได้อีดางก็ได้ได้พี่
เคลือบตามผิวคน
เกือบตามพี่คน
อ่า
เนื้อเนื้อเนื้ออามอาม
ครับ
อันนี้เป็นงานแก้พวกให้ไปเรียกเดี๋ยวไม่ไม่ไม่
กับกับตรงนั้นเนี้ยดีเลยแล้วเดี๋ยว
ไม่ไม่เนี่ยจับเลย
อันนี้อันนี้รู้ไหมนี่
อะไรเละเร็วหรอโมเละเร็ว เล้า
อันนี้ไม่แก้สักทีใช่ไหม
อันนี้ดูคนที่แก้พวกไปเดียว
ที่เราสแกนมาสแกนจากคนนะ
อ๋อ
นี่ถ้าไม่ถ้าไม่ทำวิดีโอมันก็คือสแกนวิดีโออะไร
สแกนเดียวแล้วก็เหมือนป๊อกนี่
นี่นี่คือรูปขนาด
สาวจริงสาวคนจริง
แต่คนจริงยังไหมเนาะ
เออ
แต่ว่าหนังเหรอ
ไอ้นี่หนังไอ้นู้ยืนอ่ามายืนเลยที่ไอ้ยืนที่เดี๋ยวไอ้ไอ้เดี๋ยว
อืม
มีมีตัวยืนกันใช่ไหม
นี่ไอ้ตัวไอ้นี่ตังโน่นเนี่ยยืน เนี่ยเนี่ยถามว่าถามมันเป๊ะถามก็เดียวเลย
นี่คือเตานี่กับเตากับหัวตาก้อยแหละ
เนี่ยสากไอ้เลย
เหมือนคนจริงๆเลยครับ
คือ
เหมือนเลยครับคุณผู้ชมครับ
เออมานี่พี่เจ้า
นี่นี่เวลาพี่ตั้งพี่ตั้งรูปนี้กันนะ
เออ
มันนี่กันยิ่งใจ
เรียกว่าเดี๋ยวแบบเรียกเต้าๆไปเลย
ไม่ไม่ไม่นี่แบบนั้นอย่างเงี้ย
ยิ่งใจ ยิ่งใจแล้วก็เด็ก
เออ
อ๋อได้ไปเดียว
อ่ะต่อปีตั้มก่อนสมมติว่ารูปขนาดเนี้ย
เออ เออ
ราคาเท่าไรเสร็จสิ้น
เออ อะไรก็ได้เดียว
เพราะปีทำปีทำตนเองแล้วก็ปีจะทำไปไว้ในที่ที่ไม่ใช่ของปีนะเป็นที่สาธารณะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวอ้ามเอาแต่ว่าจะดูกับไม่ใครเด็กก็
อ่าจบ
ในเรื่องในเรื่องของเทคโนโลยีแน่
เอาเอาเป็นว่าราคาเต็มเท่าไรเจ้าค่ะปกติถ้าคนคนอื่นจ้าง
อ่า
ถ้าถ้าเขาจ้างถ้าเขาจ้างปกติคนอื่นจ้างปกติ
ปกติตัวต้องมือหน้าไปเดียว
ตัวละ
อ่า
ตัวละใช่ไหม
อ่า
อ่าโอเคอันนี้เราเข้าใจกัน
อืม
ซึ่งทีนี้ตัวนั่งลุงกันเนาะ
ครับ
เช่นว่าตัวนั่งลุงมัน จริงๆแล้วคนโบราณโบราณตรงตัววันนี้
เออ
ครับ
ดู
แต่ถ้าต้นว่าแต่ถ้าต้นว่าเราหยอกท่านไม่เลยนะอาจารย์นะ
หลังใหญ่ๆเออยกท่านยังไม่ยกท่านที่
เราหยอกท่านนิดแต่ว่าตาเปียกันน่าจะไม่ใช่แกป้อมอ่ะแกแกกดป้อมนะ
อ่า
แต่ถ้ามันลุงเตงมันก็ตื้อไปแล้วเลย
อ่าอ่าใช่
เหมือนยักษ์ก็ตื้อไปแล้ว
อ่า
เพราะนั้นปีจะให้แต่ย่อยทำตีตีแล้วไปไปตั้งให้เลย
เออ
ได้ไปเดียว
ที่ตัวตรงตัวที่ตัวตรงตัวพอตั้งกี่มาปีก็ไม่ตั้ง
นู่นนู่นนู่นตอนแบบเล็กๆปั้นไปเร็วพรมตะเกนนู่น
อืม
<laughs> ก็ต้องมาเร็ว
นี่นี่หนูอะไรใบไม้หนูอะไร
รูปเล็กก็รูตาเปียก
กางเกง
ลุงเก่ง
เขากำหนดว่าให้เป็นกางเกงดีกว่าถ้าถ้าลึกเกินไปอันเดียวมันดูเป็นไหนนั่นแหละสิมันดู นี่ราชการเด็กไปดูได้มันเนี่ยเดี๋ยว ยืนแกเปลือยได้ไหมเนี่ยจริง
เดี๋ยวเกลเกลแกผ้านี่มันนั่น
ไม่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 คือคนจริงๆเราคนหนุ่มใหม่ๆต่อไปถ้าก็ตาผีจะตรงอะไรตรงตึงวะ
เออ เออเออ
อ่าอันนี้คืออ๋อดู
เร็ว
ก็รอนู่น
รอเอารุ่นเดียวเอาก็กางเกงไปไปให้เลย
ไอ้งออย่างไอ้งอเลยครับอ๋อแต่เด็กอันนี้อ๋อใครนี่อ๋อแต่ทำไมเดี๋ยวมีกางเกงเลยอันนี้
เนอะดูนู่นกัน ดูดู
ซึ่งทีนี้นั่งรุ่มนี่พี่ทำได้ตัวนะบอกว่าเป็นใจหอบคนคนแล้ว
ครับ
แต่หอบเองนะบอกตรงๆนะ
ครับ
แต่ว่าในที่พี่บอกว่าน้อง เริ่มต้นเลยตอนเนี้ย
เออ
ทำได้เลยไม่ต้องตั้งไปหรือที่ก่อน
เออ เออ
อืมครับ
หรือที่
เออ
ถ้าเป็นบริเวณเรื่องการใกล้ การเคลือบกันได้ได้นะ
บายบาย
เดี๋ยวเรียนตลอดไม่ซื้อ
ครับครับครับ
ดูแลตลอดดูแลต่างชาติเลย
ครับไม่ไม่เลย
เออพอ
อ่าอันนี้ก็ใจเลยทีนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องปันระวังวันนี้ก็หรือที่หรือได้เลยนะ
เออ
ที่หรือได้เลย
เนี่ยตึงเดี๋ยวนี้
เราหรือที่ตัวดำหัวกำก่อนนะหรือที่ตัวดำซึ่งหรือที่ที่ตัวเป็นลากซี่นู่นไปเอาก่อนไปก่อนหรือที่นู่นจะอยู่ในวัด
เออ นี่ อันนี้อันนี้ที่เราสแกนแต่คนเลยก็ทำสแกนตัวเล็ก
อีกตัวนึง นี่รูปเลย
อ่าอันนี้รูปของมันนี่นะ
นี่อ๋ออ๋อ
นี่รูปนี้รูปหนังนี่นี่ตัวนี้
แต่แต่นี่ตะแกนมาเป็นตัวเล็ก
อ่าอ่าอันนี้เราสแกนตัวนี้อันนี้สแกนเล็กโคตร
เอาเอาตึงมาทำเป็นตัวเล็กได้ได้
เราทำตัวนี้ครับผม ผมอะไรตัวเล็ก
นี่ครับ รูปปั้นพระพุทธรูปที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับรูปนี้ก็จะเป็น อยู่ในป่าดำรงชีวิต ล่าสัตว์ด้วยอาวุธที่เป็นภูมิปัญญาของชนเผ่าของเขาเองนะครับ นี่ครับหุ่นนี้ก็ เหมือนคนจริงๆเลยนะครับนี่ชาวมานิ นี่ ก็เป็นเชิงรูปการ์ตูนแล้วครับรูปนี้ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่
เนี่ยประมาณ
นี่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับปั้นแค่
ตั้งตั้งอิงเลยด้วย ว่าเนี่ยนะ
สแกนแค่หัวไว้ก่อนนี่ครับ เดี๋ยวก็จะได้ออกมาเป็นรูปที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งครับ
โตเกหัวข้าง
ปั้นเสร็จแล้วปิ้นมาเลยโอน
อ่า
ให้ทุกคนเลยเป็นเป็นที่พอใจว่าวันนี้จะได้แล้วนี่ต้นทุนเราละเอามาจากไหน
อ่า อ่า
เราได้ข้อมูลดีๆเราได้จบ
สมมติว่าเราอาจจะทำส่งรุ่นก็ได้
อ่า
รุ่นที่เล็กออกมาบอกรุ่นนี้มันปั๊มมันจะตกว่าไปเด้อ
เออ
ครับ
ก็ร้อยก็ต้นในราคานึง
ถูก
ถึงแต่ว่าใหญ่ขึ้นมาอีกนึงก็ราคานึงแต่ว่านั่นแหละ
ถูก ปรับได้หมดดิ
เดี๋ยวเต้ก็จะไหวโชว์
เออ
ครับ
เนี่ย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 ถือของควันของฟ้า
มันก็มือก็มือเรานะมันโยกง่ายๆดูไม่ต้องปั่นรอบช่องเลยปั่นครั้งเดียวเลยก็ตึงได้ยาว
ครับ ถึงหมายความว่าปีเท่านั้นล่อก็คือล่ออย่างน้อยคือห้าร้อยอย่างทำเล็กเลยต้น
ครับ นั่นเออ
ลุงโต้งของปีนี้จะต้องเอาให้ปีน้องก็ได้รอกอามูนิธิหรือจะต้องเร่งเรื่องมูลนิธินี้เพราะไม่งั้นคนจนตายเม็ดเดียวลำบากมาเลยนี่
ครับ
อืมอืม
ชาวบ้าน
ผมมันตั้งใจเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานในจังหู้แล้วนะในทีเดียวไปไว้ที่อื่นเม็ด
นี่คือชาวบ้าน ครับ อืม
เดี๋ยวเนี่ยผมมีทำได้ว่าที่คนแหละ
ครับ
อ่าเนี่ย
น้องก็เลยบางกันจะมีรูปนั่งที่อาทิตย์ตัวมันเป็นสิ่งที่
อืม อืม
นั่นแหละ
มหัศจรรย์นะ
ในส่วนนั้นแหละ
อัน ต่อไปคนจะไปถ่ายรูป
มหัศจรรย์นะ
ก็คนไปไปเล่นเรียนรู้ล่ะ
ไปเจ้าและเป็นแลนด์มาร์กเลย
ซึ่งทีนี้ที่ท่านเนี่ยมันจะมีมีบาร์โค้ดอยู่
อืมครับ
อ่า
คืออยากรู้ประวัติของตาทองมันนี่ใช่ไหมมาพอช่องปฏิบาร์โค้ดรู้หมดเลย
ครับ
อ่า
แล้วก็จะแล้วถึงพอช่องกับตัวทับมันจะมีบทสัมภาษณ์ของหน้าเดียวน้องเดียวนี่นั่งน้องเดียว
อืม
ครับ
อยู่ในบาร์โค้ดกันขึ้นมาในตัวทับเรา
อืม
อ่า
โอ้
ได้ไหมแบบนั้น
ซึ่งทุกขั้น ทุกขั้นตอนนะไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากเก็บเป็นข้อมูลไว้
ครับ เนี่ย ครับใช่เดี๋ยวผมพี่น้องมาทำปีได้เลย
เออ เออ
ซึ่งตาต้องชอบกินอะไร
เออ
ตาโต้นำเตเรียนอยู่แล้วก็มาแก้บุญอยู่แล้วก็ทะเลนะ เออตึงก็แก้บุญแล้วไรหม้อก็ชาวบ้านทุกวันเนี่ยคนบางคน
พอใช้ นี่ไปเดี๋ยว
เป็น
มาแล้วมาโลนะ
อ่าเป็น เป็นพวกนี้
มีการวิ่งเหรอ
อ่าพี่นะหยุดปิ้นตัวนี้ช่างช่างหยุดปิ้นอยู่ในขาเขียนปิ้นอยู่ตัวนี้
อ๋อนี่นี่จับร้านอยู่ในนี่นะ
ตามบ้านครับ
นี่อะไรหนวลๆหน่อยตรงนี้
อ่าอันนี้เป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกครับเป็น
อื
เส้นพลาสติก
ม
อ่าแยกหัวเลยหัวกับมืออยู่นี่ไอไออันนี้ตัว
ทำงานรวมกันงานมาไม่ขาดสายทำงานในสังคมเดียวกันแน่นอนที่ทุกตัว
ไอ อ๋อใช่ใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ที่อยู่ในคนนี้เนี่ยกูมอนั่งกูมอราศักดิ์สิทธิ์ที่เรานำถือนี่ มันประวุฒิทั้งไล่ทางด้านฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมทำงานรวมกันแล้วเมื่อความว่าเราก็เจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันพี่น้องชาวบ้านก็ควรได้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันเนี่ยประเทศเรามีกระเทียมเดียวดีละ นี่คือพี่น้องนะ
กับพี่ อันนี้ก็
นี่นี่นี่นั่นไหมก็จะออก
เอ่อ
สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
จะออก
ครับ